อืมอืมอืม อื้อหือลูกอมดาว <laughs> ขายเลยปะเนี่ย โอ้โห แพงชิบหาย เจ็ดสิบเอ็ด ดูสิ มีอะไรบ้าง อ๋อ ดาร์ก ดาร์กมาริมีแกะ เมื่อถึงตาของฉัน เมื่อตกไปพื้นที่ฝั่งตรงข้าม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บังคับย้ายฝั่งตรงข้ามไปยังได้มากที่แผง ตึ๊ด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 ราคาบันทางคุณของฉัน เมื่อถึงตาของฉัน เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามที่มีการก่อสร้างอาคาร ย้ายไปยังฝ่ายตรงข้าม เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณและล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณ มันก็คือเป็นฟ้าใช่ไหม เฮ้ย บัฟ บัฟเป็นกักขัง ถูกกักขังและจะค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อย เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง สองครั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีนาเดียพระสุทน สวิตรูเซีย โนชิบหาย อ๋อ มีนาเดีย มีแรปเปอร์ด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้ มียูกงปั๊บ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  <laughs> มันบังคับไปสุ่มห้าสิบเพชร อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวขอส่งอันนี้ก่อน เจ็ดสิบเจ็ดละ เอาไว้ได้สักแปดสิบ ทุกคนจะได้ตัวเลยดิ เห็นน้องในกลุ่มมันบอกว่ามันอยากได้ อ่า นาเดียกันนะ เสร็จละดูก่อน อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีบาริแกะ ดาร์คบาริแกะเจ็ดหมื่นโอ้โห นาเดียหกหมื่นพระสุทนแต่งงานห้าหมื่นสวิตลูเซียนี่ skill เราจำไม่ได้ละสี่หมื่นห้า โหมีแล้วมีราชาสี่หมื่นห้าโหนี่สี่หมื่นเลยเหรอแกหลุมดำเวอร์ไปหาราคา มีแค่นี้เหรออ๋อมีนี่ด้วย แชมเปี้ยนเนวรา สามหมื่นห้า ตำรวจเลเวองโรสมีหมดแล้วไอ้ตัวนี้ไม่มีอ่ะ เฮ้ยทำไมมันถูกจังวะตัวนี้ หมื่นห้า โอ้โห โอ้โห มีแล้ว เอ้ย อันนี้เป็นไงวะเนี่ยอันเนี้ย อ๋อ สองครั้งเหรอเมื่อก่อสร้างอัปเดตแพลนมาร์คสองครั้งโอ้พบอ โอ้ยเขาไม่ใช่อันนี้ก็แล้ว ไม่ค่อยจะออกแล้วจะซื้อทำแป๊ะอะไรบ้า แผ่นป้ายสีเหรอ โอ้ยนี่อยากได้เนี้ย เรามาเบอร์ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของมันเดินทุกครั้งทอยดับเบิล โอกาสสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเข้ามาทาง โอ้ยดีว่ะอยากได้อ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมหมด ตัวละคร เอ๊ะยูกะนี่ skill อะไรอ่ะยูกะกับไอตัวเนี้ย จำไม่ได้แล้ววะยูกะกับอีเนี่ยสวิลูเซียจำไม่ได้แล้วอ่ะ อ่ะลองสุ่มดูก่อน จริงๆมันก็พอซื้อแหละนะแต่ว่า อืมคนแจหมดกัน เอ้ยหนึ่งร้อยโอ้โหสามพันห้า เอื้อโห โอ้ย ไม่เอาสิลูก โอ้โหลูกอมดาวสิเว้ยเฮ้ย เออเจ็ดสิบก็ยังดี เออ หนึ่งพันมาสักครั้งเลยหนึ่งพัน โอ้โหยี่สิบเพชรเยี่ยม หนึ่งพันโห <laughs> ตกใจ หนึ่งพันหนึ่งพันเฮ้ยเป็นไรวะโอ้ อืม โอ้น่าจะเจ็ดสิบอ่ะ โอ้ยชั่วเอ้ยไม่เอา เออหนึ่งร้อยก็ยังดีวะ ของฟรีไปหมดแล้วของฟรี เราไปดูของไม่ฟรีบ้างนะเอาสักร้อยเพชรก่อนแล้วกัน ถุย โอ้โหได้สักสี่พันสักสามครั้งเนี่ยรู้เลย โอ้โห โอ้โหชั่วช้าสามานอีกอะ เออ ได้หมื่นสักครั้งได้หมื่นนะเห็นไหม โอ้ยเจ็ดร้อย แคปก่อนแคปก่อน แล้วสิบครั้งนี้คุ้มเลยนะเนี่ย เจ็ดร้อยนะ โอ้ เจ็ดสิบอ่ะ สักสามพันสักสิบครั้ง เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีละไม่ดีละ เอื้อ เปลี่ยนจากสองหมื่นทองเป็นสองหมื่นลูกอมดาวได้ไหม <laughs> โอ้ โอ้ไม่ได้แล้วเว้ย ยากละ โอ้โหไม่ออกเลยอ่ะ เร็วมึงไม่ มึงจะอวยกูหน่อยก็ได้นะมั้งอ่า อวยมา โถ แม่ จริงๆอะนะ ว้าย อย่างเงี้ยมันได้ช้าถ้าไม่กล้าแจ็คพอตอ่ะมันน่าจะได้ดีกว่า ถุยหูยหมื่นต้องอมดาว เอ้ยสามร้อยคุ้มอยู่ โหไม่เอาทองดีว่าเฮ้ย โอ้โหทองอย่างว่าโหอยู่กง ชั่ววะ โหยห่าเอ้ยเอาทองดิ เออสามร้อย โอ้โหทองอย่าว่า มึงหมื่น สามแสนมึงเอาหนึ่งล้านกูเลยไป เออห้าร้อยเห็นไหม เออสามร้อย หมื่นหนึ่งสักครั้งเลยหมื่นหนึ่งโอ้ห้าสิบเพชรโอ้ยนาเดียเฮีย กูจะได้ไม่ต้องแลกไอ้สัสขอเถอะ นาเดียมา อืม อืมออกดีเว้ย อืมออกดีกันโอ้โหอยู่กงไอ้ห่าเอ้ย อยู่กงห้าสิบเพชรโอ้โหนาเดีย ซ้ายขวา โหทองไม่เอาทองดิ เออเจ็ดร้อยโอ้โหเลอบัง เอ้ยหมด ให้งบแค่พันเดียวพอ โอ้โหได้คืนแค่ร้อยเดียวอะไรวะ แล้วเจ็ดหมื่นหกอ่ะ เจ็ดหมื่นหกแล้วเหรอ สามร้อยโอ้โห มาอีกแปดร้อย ได้อีกแปดร้อยเหรอ อีเวนต์เนี่ยจริงไม่ต้องเสียเพชรสักเพชรก็ได้เนี่ย แต่ว่ามันอยากได้หลายอย่างอะ หกหมื่นกับ เนี่ยอยากได้นี้เอ้ยฮะ อยากได้เนี้ยแกหลุมดำอะ กลัวว่ะกลัวเผลอไปโดนใช่ไหม ถ้านาเดียหกหมื่นก็จะเหลือแค่หมื่นหก หมื่นหกอ่ะ อืมเท่าไหร่เท่าไหร่ กูมีลางสังหรณ์ว่ากูจะต้องได้ตัวละครมา โหยหาไม่เอาทองเลยลูก เออไอ้เพชรอุ้ย ถ้าได้ลูกบาศก์เพชรนี่ชั่วเลยนะ โอ้โหแล้วทุนคืนอ่ะ มึงให้สักเจ็ดสิบเพชรไม่ได้หรอวะ โอ้โหแสนไม่เอาดี เออ แม่งเอ้ยมันโดนหลอกนะวะ อืม โหเยอะเว้ยเยอะเว้ย โห ขอสักล้านทองเลยไหม โหทองกูขึ้นห้าล้านแล้วเหรอ โอ้ไม่เอาทองเลยอีห่าไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มึงอยากแต่ทองเลยอีห่า โอ้ โอ้ย นาเดียมา อืม กูจะได้ไม่ต้องแลกไอ้ห่า นาเดียมาแล้ว นาเดียมีแกะ นาเดีย โถ่เอ้ยนาเดียไม่มาเลยอะลูกนาเดีย มีเราก็จะได้นาเดียเนี่ยเอื้อ โถ่ โถ่เอ้ย สองพันหกแปดหมื่นแล้ว แปดหมื่นก็จะเหลือสองหมื่น ไอ้นั่นเท่าไหร่นะแกหลุมดำเมื่อกี้สี่หมื่นโอ้โห โอ้พระเจ้า เก็บนั้นเท่าไหร่นะ ฮัลโหลสี่หมื่นพระเจ้าสี่หมื่นกับหกหมื่นเป็นแสนหนึ่ง อีกสองหมื่น ไม่ได้หรอก ถ้าได้นาเดียมาเลยนี่สบายเลยนะมาถึงนาเดียมาโอ้โหประกาศผลึกโอ้โหเรือบัง อยู่ข้างๆอืมไม่ได้ เดี๋ยวได้อะไรอยากรู้ ประกาศผลึกได้หรอวะ มา โหทุเรศมังกุฎ มังกุฎขี้ขาดเลยอะ โห เออกำไรยี่สิบเพชร นาเดียโอ้ย นาเดียก็ไม่มา กูจะได้ไม่ต้องแลกนาเดียมาสิลูก นาเดีย นาเดีย เฮ้ยกดผิดว่ะฮะเอ้ยกู กดสิบเพชร โอ้โหสามสิบเพชร อ่ะสามสิบเพชรกูได้คืนมาแล้ว อืมอืมเอาเข้าไป สุ่มอย่างเงี้ย มันหลอกให้เราสุ่มสิบเพชรอะบอกเลยมันไม่คุ้มหรอกห้าสิบเพชรมีโอกาสได้ตัวละคร โอ้โหห้าสิบป่ะ แม่มันจะมาสามร้อยก็ไม่ได้เนาะ ตึงตึงตึง เอาเลยดีวะ เอาเป็นอันกลางแล้วกันนะ โอ้โหนี่จะโลอมดาว โอ้โหแจ็คสันน่าอยากได้อ่ะ อุ้ยเฮีย นาเดียสองนาเดียกัน โอ้โหแจ็คสันน่า คงไม่ออกง่ายๆหรอกเชื่อเถอะ อืม โอ้ยมันจะเยอะจังวะ กูได้ทีละเจ็ดร้อยคุ้มอยู่นะสิบครั้งเจ็ดพันคุ้มเลยนะ อ๋อได้ทุนคืน ถุย หมัดเพชรไม่เอา เออสามร้อยกันดี โอ้โหแจ็คสัน ผมบอกแตงโม มีเปิดป่าวะ โอ้ยผงไม่พออีก ผงไม่พอ ไม่มีผงอีก โอ้โห แจ็คสันมา เออโหเอ้ยไม่ได้ตัวละครเลย พอละ สามพันเพชรกูไปละ ห้าพันเจ็ด นี่คือมาห้าสิบเพชร โอเคอยู่นะพูดถึง ทำไมถึงใช้วิธีนี้รู้ป่ะ เออ พอเราจะได้ลูกอมดาวกลับคืนมาบ้างอะถ้าเราไปแลกนาเดียแล้ว โอเคไปแลกนาเดียแล้ว แน่นอนกูแลกนาเดียแน่นอน <laughs> กูคงไม่ได้อีบ้านี่แน่อีกระจอกนะ โอเคนาเดียอยู่นี่ จอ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  โอเค หืม ตัวละครเลยซ้ำมั้งวะ โอ้ย จริงก็อยากได้แกหลุมดำนะแต่ว่า ไม่น่า ดูอาการ ถ้าใครเพชรเยอะ น่าจะหาเก็บไว้บอกเลย ลูกอมดาวมีประโยชน์ อืม เอา อะไรวะ เฮ้ย โอ้โหไม่มีการ์ดคู่เลยวะเฮ้ย มาเลยแกะ อ๋อเอาตัวอะไรดีวะ ไม่มีตัวซ้ำเลยวะอ๋อนี่ไง ตัวซ้ำได้ละ โอเค อืม พอก่อน นะกดผิด อืม โอเค ยังไม่อัพเต็มอ่ะเดี๋ยวค่อยอัพเต็มทีหลัง มันต้องหลายวันกี่วันวะอีเวนต์เนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหม อีเวนต์หมดวันไหน สิบห้า สี่วัน ใจก็อยากได้นี่นะไอ้ นะ นี่มีแล้วมีแล้ว นี่ skill อะไรวะ จำไม่ได้ละ ขายยังสี่หมื่นห้าแสดงต้องดีมากๆเลยสิเนี่ย มันมีหมดแล้วนี่มีตัวนี้ตัวเดียว รู้สึกว่ามันจะไม่เก่งนะไอตัวเนี้ยยูกะเนี่ย ตอนอีเวนต์มารู้สึกว่าจะผ่านด้วยยูกะ ผ่านป่าวะ คิวเลยวะยูกะ โอ้ ไม่ติดหนึ่งในสี่สิบเลย รู้สึกว่ามันมาสักพักแล้วนะยูกะเนี่ย ยูกะยูกะยูกะ นะวะ เก้าเชีย เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว อ๋อเป็นลอยฟ้า อืม มันตาของฉันมันตกพื้นที่ของฉัน หรือฝั่งตรงข้าม เมื่อตกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกยาวอย่างภายในแถว เมื่อตกพื้นที่ของฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าเข้ามาทางคุณส่ง โอ้ กระจอกมากเลยตัวละคร โอเคทุกคนไปละ ทำได้แค่นี้ละเพราะว่า ไอตัวบารี่แกะ ขนาดตัวลูกอมดาวยังไม่อยากจะได้เลยอ่ะเนี่ย เป็นไงวะ เนี่ย มันแค่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ หาตัวนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า อ๋อ มันไม่มีหมดเขตเหรอวะ อ๋อ อะไรวะ โอ้ เอาละไปละทุกคน ไว้เจอกันอีเวนต์ที่หน้าไปละบาย ไม่มีอะไรทำละไปละ